ผมขอร้องหมอลำได้ไหมครับ
อุ้ยอะไรก็ได้
ได้เลย
ได้เลย
ค่ะแล้ว ตามสะดวก
ถามถามอีกทีว่า
เต็มที่
อาจ
จะขอ
ตกลงตกลงชอบพี่เบิร์ดเหรอฮะ
จะอาจจะไม่เข้ากับทรงผมนะ
ตกลงชอบพี่เบิร์ดแต่จะร้องหมอลำ
ค่ะ
ครับผมแต่ตัดผม
ต้อง
Richman Toy
ชอบหมอลำด้วย
ต้องใช้พื้นที่ด้วยไหมคะ
งั้นงั้นไทยร้องตั้มเราสองคนลำ
อ่าได้ได้อ่ะนะคะ
เออ อ่างั้นเดี๋ยวเราหลบให้เพื่อนนิดนึงค่ะเชิญ่ค่ะ
นะคะอ่ะหนึ งสองสามค่ะ
ละหุ่นบ่สูงสามองเว้น ความสูงบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอายเป็นทางผ่าน ละสาวเจ้าบ่สงสารชายในฝันอีน้องคือสูงโกดอกหุ่นแม่น ขอบคุณครับ
นี่ ไม่อยากจะเมานะคะ
ทำไมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเกษมบัณฑิตนี่เขามีนักร้องดีๆเยอะนะผู้ประกาศของเราคุณสถาพรก็จบจากที่นั่น
นั่นน่ะสิ โอ้มีหน้าละ
โอ้
เสียงเหมือนกันเลย
แหมเส้นเสียงกับคุณภาพกันมาเลยนะคะอ่ะแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มของเราครับ
ด้านไหนดีเป็นแนวไหนคะ
ล็อกครับ
โอ้โห
โอ้
แหม่เมื่อกี้
ขอมือขวาด้วยไหมคะ
เมื่อกี้เซิร์งซับ
อาหนุ่ยไงอาหนุ่ย
อ๋ออนุยอนุยอ่ะนะคะอ่ะ
อาหนุ่ย
นึกอาเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล วันนี้คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ
ไง เห็นไหมเห็นเมื่อกี้เซิร์งก็ได้ร็อกก็ได้
กรรมการได้ยินดีใจแน่
แน่นะคะอ่ะคนสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
จะขอ มอบใจให้เธอไว้ครอง ให้ใจเราสองประคองรักมัน หากถึงวันนั้น เธอมีใจเดียว
โอ้โห
นี่ คุณผู้ชมคะดูจากหน้าตาน้องคิดว่าจะร้องแบบทุกชัยนาดอเลย
ว่าไม่ไม่ใช่เป็นแบบอะไรก็ได้ค่ะเนาะ
เออเออ ร้องหมวยนี่ค่ะอย่างเงี้ย
อีกท่านหนึ่งค่ะดีไหมคะ
โอ้ย อัพคนสุดท้ายที่เข้าประกวด
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
แห
อายุเกินมาก
คิดว่าไม่ดีกว่านี่มีแต่ละคนมีมี
ม
number มีเลขกันหรือยัง
มีเลขหรือยัง
ยังใช่ไหมเอาต้องรอทุกคนมาก่อนอะไร
ใช
ค่ะ
่ต้องรอ
แบบนี้ อืม
นะคะ อ่ะมาขอตัวแทนสักหนึ่งคนฝากโครงการนี้กับคุณผู้ชมให้ติดตามใครดีเอ่ย
นี่ไหมคะ
อ่านี่ไหมคะอ่ะ
เชิญค่ะ
พยักหน้าแล้วหนูเลย
เราไม่มีการเตรียมกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากเอ่ออันพวกเราด้วยนะคะ ช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยโหวตด้วยก็ดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สอบถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านเองก็รู้ตัวเองแล้วแหละว่าเข้ามาในบ้านแล้วได้ฝึกซ้อมเพลงนักล่าฝันบ้างหรือยังคะ
ได้ร้องหรือยัง
งั้นเราจะปิดเบรกนี้ในการร้องพร้อมกันหมดเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ประหนึ่งว่าตอนนี้เราเข้าไปแล้ว
ตึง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 
ตึงตึง
เออจังหวะมาถูกต้องจะไปเป็นดาวอย่างนี้เลย
และในระหว่างนี้นะครับ คุณดอยคุณสุกี้และผมก็จะถือกระเป๋ากลับบ้านกัน
ก็จะ
ถูกต้องหิ้วออกไป ไม่ต้องให้ใครโหวตเพราะอายุเกินอยู่แล้ว
ใครร้องไม่ได้ก็ฮัมไปนะคะใครร้องได้เนี่ยก็นำเนื้อร้อง
ช่วยจังหวะอะไรกันแบบนี้
นะคะ ไปแล้วนะคะเราจะลาคุณผู้ชมด้วยเพลงนักล่าฝันนะคะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในสายไฟ
อ่ะอ่ะแคดดี้
ชื่อโครงการเราค่ะว่า
เชิญค่ะ
Academy Fantasy
นี่แหละ ติดตามกันได้นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของตัวแทนนะครับที่เข้าสู่รอบสุดท้ายในปีนี้ เก้า คนแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมานะครับกับเรื่องราวน่าสนใจมากมายที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับ
ค่ะ
News Variety ในวันนี้ขอบคุณน้องๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ